สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเจลงสามเล่าในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาครับก็ไม่ได้ผมมีข่าวอยู่หลายเรื่องนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมานะครับเรามาต่อกันที่กะเหรี่ยง เค เอ็น ที เอฟ นะครับที่ได้เกิดการปะทะกันที่ดอยยามูจังหวัดที่มอโชนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอองที่ได้เสริมทัพเข้ามาในพื้นที่หมู่บ้านนอตอยนะครับก็ได้เป็นหมู่บ้านตะกินจอนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอองที่ได้เสริมขบวนมากำลังทหารหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนายนะครับก็มาเจอกับกองกำลัง เค เอ็น ที เอฟ ที่ได้เกิดการปะทะกันนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพเมียนอองมีการล้มตายสิบแปดนายและบาดเจ็บสิบเอ็ดนายนะครับเพราะฝ่ายกองทัพเมียนอองที่ได้บุกรุกเข้ามาในพื้นที่เจอสไนเปอร์ของกองกำลัง เค เอ และ พี ดี เอฟ เข้าโจมตีอย่างหนักนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพเมียนอองไม่สามารถออกได้จากพื้นที่และมีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเมียนอองเข้ามาเปิดทางช่วยนะครับในเวลา สิบห้านาฬิกามีพี่น้องประชาชนในพื้นที่ระยามูรายงานมาว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ยิงปืนใหญ่เข้าไปในหมู่บ้านของระยามูพี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงแดงนะครับก็มีการทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเสียหายและคอกงัวอีกสองแห่งนะครับเพราะฝ่ายพี่น้องประชาชนที่ได้มีในพื้นที่นะครับก็ได้พากันหนีออกจากพื้นที่เพราะว่ากลัวกระสุนของกองทัพเมียนอ่องที่ยิงลงจากเฮลิคอปเตอร์และยิงมาทางไกลตามเนินเขาที่มาตกใส่ในพื้นที่ของดอยยามูในพื้นที่ของกระดิ่งแดงนะครับเพราะฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่พยายามเสริมทัพเข้ามาในพื้นที่ดอยยามูนั้นก็เป็นในจังหวัดที่มอโชนะครับทำให้ฝ่ายกองกำลัง เค เอ็น ที เอฟ และ เค เอ ได้ประจำการเคลื่อนไหวตามพื้นที่ต่างๆและมีการเสริมทัพเข้ามาปักหลักแน่นหนาตามพื้นที่ไม่ให้ฝ่ายกองทัพเมียนอ่องได้ลุดเข้ามาในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนและกลัวพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบเรื่องของการที่รบและการอพยพหนีออกจากพื้นที่นะครับเพราะพี่น้องประชาชนก็ได้ทยอยหนีออกอยู่บ้างแล้วนะครับเพราะว่าการที่เกิดการปะทะกันก็ใกล้กับเรือยามูนะครับที่มีฝ่ายกองทัพเมียนอ่องยิงปืนใหญ่เข้ามาทุกทิศทุกทางและยิงไปมั่วทั่วตามพื้นที่ดอยยามูนะครับณจังหวัดที่มาโชที่เป็นในหมู่บ้านพยากองนะครับก็ได้มีฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ประจำการในหมู่บ้านพยากองก็ได้ทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเสียหายไปอีกสี่หลังและพี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงได้รับบาดเจ็บอีกสามคนนะครับเพราะฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ยิงปืนไปทุกทิศทุกทางและยิงใส่พี่น้องประชาชนกำลังวิ่งหนีตามหมู่บ้านต่างๆนะครับเพราะฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ กำลังจะยิงปืนขู่พี่น้องประชาชนทุกทิศทุกทางและทั่วหมู่บ้านไปหมดนะครับพี่น้องประชาชนก็ตื่นตระหนกตกใจและเพราะว่าเสียงปืนของกองทัพมินอ่องสนั่นหวั่นไหวทั่วหมู่บ้านไปหมดและพากันหนีออกจากหมู่บ้าน วิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางและวิ่งหนีเข้าป่าไปเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลัง เค เอ็น ดี เอฟ และกลุ่ม เค เอ นะครับที่ได้ประจำการตามพื้นที่และมีการเข้าไปดักโจมตีกองทัพมินอ่องที่กำลังขนขบวนเข้ามาในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนที่ดอยยามูในพื้นที่จังหวัดและพยาตองนะครับก็พยากองก็เป็นในพื้นที่ของกระเดง เค เอ็น ดี เอฟ เค เอ เช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นกระเดงกรณีและประจำการที่ได้ดักซุ่มโจมตีกองทัพมินอ่องที่ได้เข้ามาโผล่ในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนประมาณสามสิบกันนายนะครับก็ได้ถูกทางกองกำลังกระเดง เค เอ กรณีเข้าไปประจำการและกระหน่ำยิงกองทัพมินอ่องเสียชีวิตคาที่อีกหกนายและบาดเจ็บสิบกันนายนะครับฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ ก็ได้รับบาดเจ็บสองนายนะครับแต่ไม่มีการเสียชีวิตนะครับทั้งสองฝ่ายก็ยังมีการยิงกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับระหว่างการปะทะกันก็ก็ได้ตึงกำลังกันไปเรื่อยๆและมีทางฝ่ายกองทัพมินอ่องไทยยิงปืนคกเข้ามาในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนในจังหวัดยาตองนะครับก็ได้ทำให้ฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ ต้องเสริมทัพเข้ามาและมีอีกหลายกองพันที่จะเข้ามาเพิ่มเสริมเพิ่มขึ้นในพื้นที่ของยาตองที่ได้ติดกับจังหวัดดิมอโซนะครับเพราะว่าตามเนินเขาต่างๆและในพื้นที่ต่างๆที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพมินอ่องที่ได้มีฝ่ายมินอ่องได้บุกรุกเข้ามาทางใต้และขึ้นมาทางรัฐฉานใต้ที่ติดกับดอยแหลมทางรัฐฉานไทยใหญ่นะครับก็มีการเสริมขบวนขึ้นมา กองทัพมินอ่องที่ขนขบวนเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดที่หมอเจอจำนวนสองร้อยกัดคันได้นะครับที่ได้มีการขนขบวนเข้ามาอย่างต่อเนื่องและมีการระดมและสื่อสารไปทางอากาศยานเฮลิคอปเตอร์เข้ามาถึงระเบิดซ้ำอีกในวันที่เก้าแล้วนะครับเพราะว่าภายในวันเก้าก็เป็นฝ่ายกองทัพมินอ่องเข้ามาสู่โจมตีอยู่ตลอดเวลาและใช้ทางอากาศยานเข้ามาสู่โจมตีนะครับเพราะว่าทางภาคพื้นดินของกองทัพมินอ่องมีการสูญเสียและล้มตายเป็นจำนวนมากเมื่อสามารถเข้าไปถึงในพื้นที่ได้และได้ใช้ทางอากาศยานและเฮลิคอปเตอร์เข้ามาถึงใจในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนจะรองเล่นในหมู่บ้านระยามูนะครับแต่ไม่มีบ้านเรือนพี่น้องประชาชนและเสียหายมากเท่าไหร่นะครับแต่พี่น้องประชาชนก็ปลอดภัยกันดีนะครับเพราะว่าได้มีการเตรียมพร้อมที่จะหลบหนีการทิ้งระเบิดลงมาทางอากาศยานและเฮลิคอปเตอร์อย่างเรียบร้อยนะครับ เรามาต่อกันที่รัฐกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพหมินอ่องที่เสริมทัพและขึ้นมาในพื้นที่กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงนะครับก็มีหลายกองพันที่จะเข้ามาสู่โจมตีในพื้นที่กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ นะครับก็ได้มีกลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาวรัฐมอญเข้ามาช่วยและมีสามกองกำลังที่จะเข้ามาจู่โจมตีในพื้นที่ของกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ที่ลงมาในหมู่บ้านวอเด้นะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลัง เค เอ็น ยู ที่ได้ประจำการและเกิดการปะทะกันกับกองทัพเมียนอ่องที่ในหมู่บ้านวอเด้นั้นก็ได้มีฝ่ายกองทัพเมียนอ่องได้ยิงปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่ของวาเด้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าวันนี้ก็เริ่มปะทะและเริ่มร้อนอีกแล้วนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องจะพยายามเปิดศึกทุกภาคทุกรัฐที่เป็นรัฐกะเหรี่ยงที่ติดกับแนวชายแดนไทยนะครับพี่น้องประชาชนที่ในหมู่บ้านวาเร่ก็ตื่นกระโดกตกใจและพากันหนีออกจากพื้นที่เป็นจำนวนมากและฝ่ายกองทัพนินอ่องที่พยายามจะจู่โจมตีให้ได้มากที่สุดในพื้นที่ของกอระเด็กและวาเล่ลงมาทางแม่น้ำเมยนะครับเพราะฝ่ายกองทัพนินอ่องที่พยายามที่จะขนทัพและเข้ามาในพื้นที่อีกหลายกองพันนะครับก็ได้ถูกทางกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ ได้สกัดกั้นพื้นที่ไว้ก่อนนะครับในเวลา สิบหกนาฬิกาไล่เห็นขบวนของกองทัพเมียนอองประมาณร้อยกว่าคันนะครับที่จะเข้ามาในพื้นที่ของวาเล่นะครับก็ได้ถูกไผ่กองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กองพลที่หกได้ใช้ อาร์ พี จี ถล่มอย่างหนักไม่ให้กองทัพเมียนอองเข้ามาสู่ในพื้นที่ฝ่ายกองทัพเมียนอองก็ได้มีการหยุดการเดินทางและมีการยิงปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่หมู่บ้านพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องประชาชนที่วิ่งหนีตามหมู่บ้านก็ปลอดภัยดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับและฝ่ายกองทัพเมียนอ่อนที่พยายามจะจู่โจมตีให้ได้มากที่สุดนะครับในเวลานี้ฝ่ายกองทัพเมียนอ่อนที่กระจายใช้เฮลิคอปเตอร์และทางอากาศยานเช่นกันนะครับในวันนี้วันเดียวก็ได้โจมตีสองภาคที่ภาครัฐกยาลอยก่อและลงไปที่มอโซนะครับก็ครับเพราะฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่จะพยายามตีนักที่สุดก็เป็นในพื้นที่กระเด็งของพลที่หกนะครับก็มีการเสริมเฮลิคอปเตอร์เข้ามาสู่ในพื้นที่สองถึงสามดำได้นะครับในการทิ้งระเบิดลงเป็นระยะระยะนะครับในเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีได้มีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเมียนอ่องมาถึงระเบิดใจในหมู่บ้านของอุมหางพี่น้องประชาชนชาวกระเด่งแดงนะครับก็ได้ทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้เสียหายไปหนึ่งหลังรถจักรยานหนึ่งคันนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่พยายามจะจู่โจมตีให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าได้ตั้งใจว่าอย่างนั้นแล้วนะครับเพราะว่าได้เสริมเข้ามาในพื้นที่ก็มีอยู่ สองร้อย กว่านายนะครับที่จะเข้ามาเผชิญกับกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กะเหรี่ยงกองพลที่หกนั้นนะครับก็เป็นในพื้นที่ของกะเหรี่ยงสหภาพแห่งชาติภายใต้ของกะเหรี่ยงกองพลที่หกเช่นกันนะครับเพราะพี่น้องประชาชนที่ได้ระบาดตื่นตระหนกตกใจและพากันหนีออกจากบ้านนั้นนะครับก็ได้มีฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ คอยดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนนะครับกลัวกองทัพมินอ่องที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และทางอากาศยานมาทิ้งใส่บ้านพักพิงของพี่น้องประชาชนทำอีกนะครับที่ผ่านมาก็เคยมีมาหลายครั้งแล้วนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องเคยใช้ทางอากาศยานทิ้งระเบิดใส่บ้านพักพิงของพี่น้องประชาชนนะครับในเวลา สิบห้า ยี่สิบสอง นาทีและมีฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้เดินเท้าเข้ามาในพื้นที่และมาจู่โจมตีกันกับ เค เอ็น แอล เอ อีกครั้งนะครับเพราะว่ามีกองกำลังคุมปกป้องพี่น้องประชาชนร่วมด้วยกำลังพลเจ็ดร้อยกว่านายฝ่ายกองทัพมินอ่องมีแค่เพียงสามร้อยกว่านายนะครับที่ได้ปะทะกันเพราะฝ่ายกองทัพมินอ่องอาศัยทางอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ทิ้งทิ้งระเบิดด้วยนะครับแต่ฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยงแดงก็ได้ปักดักแน่นหนาได้ซุ่มอย่างดีนะครับที่จะได้เปรียบกว่ากองหรือกองทัพมินอ่องนั้นนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องอาศัยทางอากาศยานที่จะเข้ามาในพื้นที่ให้ได้นะครับเพราะว่าหวังจะมารังแกพี่น้องประชาชนและทำลายบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนทั้งหมดที่มีในหมู่บ้านต่างๆที่เกิดการปะทะกันนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การเจอกันในประเทศเมียนมาที่เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับวันนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับจะได้ทราบข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ